อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกคนนะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ตลาดรอมฎอนหมู่หกตำบลนาเคียนนะครับ
เลือกเลยจ้า
กะร้านอะไรครับนี่
ร้านกานาบค่ะกานาบไก่ย่างนมสดค่ะ
อ่า กะนาบไก่ย่างนมสดเนาะ
มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
นี่อันนี้เป็นไก่ย่างนมสดมีรสอะไรบ้างครับ
ไก่นมสดมีไก่นมสดไก่ตาคลายแล้วก็ไก่ทอดมันจ้า
นี่เหนียวนี่ห่อละห้าบาทเนาะ
โอ้ละห้าบาทจ้า โอ้โหใหญ่ๆเลยนะคะห้าบาทค่ะ
อืม โอเค อ่าทานคู่กับ ไก่ย่างได้เนาะ
ได้จ้าอร่อยฟินเลย
อืม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นไม้กี่บาทบาง
ไม้ละสิบบาทถูกไม้เลยข้าวเหนียวห่อละห้าบาทนะคะ
อืม อืม อันนี้เป็นไก่ย่างนมสดเนาะอ่าไก่ย่างนมสดไม้ละสิบบาท
อ่า มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะอยู่หน้าป้ายเลย
อ่า ไก่ย่างตะไคร้สิบบาทเหมือนกันเนาะนี่
อยู่หน้าป้ายเลยนะคะ
แล้วก็ อันนี้เป็นไก่ทอดมัน
ไก่ทอดมันไก่ทอดมัน
นี่ อ่ากำลังย่างเลยเนาะ
กำลังย่างค่ะ
อเมริกากำลังทำไหมเนาะนี่ อ๋อแบบนี้ครับตรงนี้ อ่าปกติแม่ค้าขายอยู่ที่ไหนนะ
ค่ะข้าโย พวกชาวพวกชาวละทัดละจัน
อ๋อตอนเช้าลาด
ตอนเช้าลาดพฤหัสกับตลาดจานนาเทียน เอาเลยจ้า
วันวันอื่นล่ะ
วันคืน ตอนเย็นค่ายหนาชุ่ม
ขายดีนะกันนะช่วงนี้นะ
ยาบได้ค่ายทำดีละ
นี่ร้อนๆเลยท่านผู้ชมหมายสิบบาทเนาะ
ไม้ละสิบบาท
อ่าตอนนี้ช่วงเดือนรอมฎอน ขายอยู่ที่หมู่หก นาเคียนขายทุกวันมาทางเดือนเดี๋ยวนี้
ค่ายทุกวันค่ายทุกวันตรงนี้
อ่าขายทางเดือนเลยเนาะเดือนรอมฎอน
อย่าค่ายทางเดือนเลยโอ้หนาเคียนจ้า
เย็นเนาะ นี่ตลาดรอมฎอนนะครับ
จ้า
นี่ดูแม่ค้าแปลนิดนึงอันนี้เขาเรียกแปลใช่ไหม
เปลเปล
นี่สุกแล้วเวลาสุกเป็นแบบไหนนะ
ปลาสุกแล้ว
นี่มันจะมีกลิ่นหอมนะครับท่านผู้ชมเวลาสุกเนาะ
อ่า อร่อยนะคะ กินแล้วติดใจค่ะ
อืม โอเค นี่